อ่า สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ เคโลนะฮะ โอเค เราจะลงมาจากจุด spawn เมื่อกี้
เอาไม่
นี่ก็เป็นจุดเลี้ยงวัวนะฮะ จุดเลี้ยงวัว แล้วก็นี่จุด พี พี นะ <laughs> ผมทำเล่นกับเพื่อน อันนี้ก็ตรงกรรมการนะ คอยตัดสิน
เข้าได้หมด
อ่า เราจะมาดูอีกที่หนึ่ง
เอาเลย
นี่เขาจะทะเลาะกันอยู่นะ เสียงในสกายเนี่ย ยังทะเลาะกันอยู่เลยนะ
เอา
พีพีอะมั้ง
เอา
แล้วเขาก็ทะเลาะกันอยู่เราก็อย่าสนใจนะ
เนี่ยดูดูดู
เนี่ยได้ยินเสียงในสกายอยู่เลยนะ แต่ผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผมปิด
โอ้ย
ปิดไมค์ไว้ ผมพูดอะไรเขาไม่ได้ยินนะฮะ โอเค นี่ลงมาจาก spawn ก็มาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะมาดูนี่ shop นี่ shop เปิดเข้ามา
เออ
ขายของขายพวกอะไรนะฮะ พวกลงพวกแร่อะไรอย่างนี้ ไปดูโซนต่อไปกันเลย นะ
อุ้ย
อ่า อันนี้ก็เอาของฟรีนะฮะ
คุณไม่แหลกเหรอ
ลองเข้ามาดูกันเอง ผมขี้เกียจเปิดเปิดนะฮะ โอเค อันนี้ก็ยา เอ็ก พี ก็เมื่อกี้คงเห็นนะฮะ
ของอะไร
สีแดง
ไม่มีใครรู้เลยยังไม่ไปหน้าด้านหน้า
นะครับ
สี
เขาก็นั่งด่าผมเลยนะ เห็นไหมไม่อยากพูดนะ แม่ง ด่าไปนั่นนะฮะ
จะทำคนสีแดง
โอเค เรา spawn เซิร์ฟนี่มันก็ เออ เดี๋ยวให้ดูนี่ดีกว่าก็กัน เดี๋ยวอาจจะดู เดี๋ยวกลัวว่าจะโดนว่ามาดูไม่ครบนะ
สีแดง
นี่ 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 โอ้โอ้ นี่โอ้
ดู
นี่ นี่
ไป
นี่
ไหม
นี่
S
นี่
C
นี่
K U Y
นี่
พอเราไม่เล่น
อ่านอ่านอ่าน
นี่
ไหนไหน
นี่ นี่ เราจะไปดูโซนต่อไปกันเลย
ไม่เห็น เอาใครปิด
อ่า มันก็หมดแล้วนะฮะ โซน เดี๋ยวจะไปดู spawn เก่าก็แล้วกัน spawn เก่า ถุย
โอ้โหปิดอันหน้าด้วย
มันเป็น spawn นะ แต่ผมทับ set home ไว้ก็จำทางไม่ได้นะ
สรุปว่าเซิร์ฟนี่ใครสร้างครับ
อ่า อันนี้ก็ป้ายบอร์ดบอกนะฮะ พวกยศเออ
เกม
เดี๋ยว แล้วก็นี่เอาของฟรีนะ มันอันนี้พงรู้ นี่ก็ที่ตกปลานะฮะ
อ้าว
ใน spawn เก่าก็ปิดไปแล้ว อันนี้ก็ shop
นี่
spawn เก่า spawn เก่าก็ปิดไปแล้วนะฮะ นี่ก็ที่กิจกรรมนะ
เอ้า
โอ้กระตุก ก็ขอโทษนะ ก็ต้องกระตุกหน่อย อันนี้ก็ที่คิวมอนนะฮะ ฆ่ามอน creeper แม่งดัก
คุณจะนอนเมื่อไหร่
นะ แล้วเดี๋ยว เออ เดี๋ยวผมจะ
ตีห้าก็ตื่นมาแปรงทุย
อันนี้ก็เป็นคุกนะ อ่ะ เดี๋ยวก็คุกก็เดี๋ยวจะจบคลิปนะฮะ เดี๋ยวจะให้อ่านป้ายบอกก่อนนะ เดี๋ยวก็จะจบคลิปเลยนะ ผมก็จะนอนกันแล้ว นะฮะ โอเค เซิร์ฟนี้โอเวอร์คือคุณนนท์ฮะ ดาร์กโจ๊กเกอร์โฮนะ อันนี้คุณเจม อันนี้ก็คุณฟรองก์นะฮะ ไนท์เฟอร์บี้ อันนี้แอดมิน มอนเตอร์ชายกับผมนะ ก็เออ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ไปละ อุ้ย